มื้อนี้พาเด็กน้อยคนป่วยมาพักฟื้นร่างกายอยู่นครนายก
เอาคือว่ามัน
ฝนก็ตกตกเมื่อคืนนี่มาฮอด
แต่พัทยากันนะเลย มันนี่มันหมดแดงมันหมด
พาเป๊กกี้มันมาเล่นน้ำ เล่นอยู่ผู้เดียว หามดองดองอยู่จ้าน่ะ
ก็สิถูกใจเพื่อนอยู่ด้วยเนาะ
ที่แรกว่าสิบ่มานำ
เออ
มาก็มาท่มเฟื่อมมื้อฝนตกพอดีพอดีเลย จ่อยเหลือแต่กระดูกแล้วจ้ะนะ เพิ่นว่าฝนเพิ่งตกมาปีนี้2-3มื้อติดกันแต่กี้แล้งคัก
มันก็ใสขึ้นมาอยู่ มันก็ยังว่า
น้ำตื้นๆดอกค่ะน้ำบ่เลิก มันเพิ่งมีน้ำเพิ่นว่า ทางพุ่นกับลุงก็นั่งเฝ้าอยู่